อันนี้ก็ยังแดดร้อนอยู่นะครับผมก็จะพยายามเดินนะครับเพราะว่า ถ้ามืดกว่านี้ก็จะ เดินทางกลับอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เป็นคลองถมนะครับ ตลาดสังกะสีก็ อยู่ในเขตตำบลเทพารักษ์นะครับ ถ้าท่านใดจะมานะครับก็ ผมถ้ามารถสาธารณะนะผมมารถสาธารณะผมมาที่ สถานีสำโรงก่อนนะครับแล้วก็ต่อสองแถวมาไกลพอสมควรนะครับ การเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง สำหรับท่านไหนที่มี รถ ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถจับ GPS มาได้นะครับตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ นี่ครับ ของเก่าเดี๋ยวผมจะพยายามเดินตรงจุดที่มันเป็น เนี่ย ของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ดอกลำโพงก็มีนะ ตลาดนี้เครื่องเสียงค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป หาปานัดด้วยนะครับวันนี้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ หลอดไฟ LED นะครับ หลอดไฟ LED ที่หนีบผมนะครับ
ครับเสียบได้เลย
ร้อยเดียว80 บาทอะไรพวกนี้นะราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูด้านหลังแล้วกันนะครับคราวนี้ นี่ คนซื้อเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่มีเยอะดู ดูครับ พวกของอะไรต่างๆนะ โซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่างซะมากกว่านะครับนะ แอมก็มีนะครับ เครื่องปั๊มน้ำ <laughs> ลองก็ได้เห็นเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศด้านหลังนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆร้อนมากตอนนี้เดี๋ยวเดินให้ทั่วๆวันนี้ ผมก็จะตัดเป็นคลิปไปหลายคลิปนะครับ ท่านใดที่เคย ดูในช่องผมก็จะรู้ว่าผมมา ตลาดนี้ บ่อยจน แม่ค้าจำหน้าได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราจะเดินซอยไหนก่อน โอ้พวกนี้เป็นเครื่องมือช่างนะครับนะ เป็นพวกเครื่องมือช่างที่ยังใหม่อยู่นะครับอันนี้ ไม่ใช่มือสองนะครับนะเป็นพวกตัดเหล็กเจียหินอะไรพวกนี้ สว่าน พวกอะไรรถมอเตอร์ไซค์ก็มี พัดลมเก่านะผมอาจจะไม่ได้เดินเจาะจงร้านสักเท่าไหร่นะวันนี้นะ เดินกว้างๆไปก่อนนะกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นพวกอะไรมอเตอร์ไซค์ โอ้โห หรือเครื่องของใครมามั่งก็ไม่รู้นะ เครื่องเสียงก็มีนะครับ ขออภัยครับ ด้านในนะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงจะ5 โมงนะครับร้อนสุดๆนะครับเดี๋ยว สักพักเราก็จะไปหาป๋านัทนะครับวันนี้เดิน ดูของเก่าไปก่อนนะครับนะ เขาลุมอะไรกันเนี่ย มาดูสิ น่าจะเป็นของราคาถูกนะครับ อ๋อเป็นพวก อุปกรณ์เต็นท์ อุปกรณ์กางเต็นท์นะครับ ไม่มีอะไร อะไรมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะนะ พวก ดุมพวกนี้นะครับ ท่อไอเสียรถ ก็เดิน แนะนำให้มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเพราะว่า สินค้าจะมีเยอะในช่วงวันอาทิตย์นะครับ วันอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเยอะไหมนะครับ มีวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์จะเยอะนะครับนะ ก็แนะนำให้มาวันอาทิตย์นะครับ ของแบกกับพื้นอย่างนี้เลย <coughs> มีสารพัด เครื่องเงินเครื่องทอง ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นพวก ของ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามือสอง เป็นพวก พระเครื่องพระบูชาก็มีนะ คือขายความศรัทธานะครับพวกนี้นะ ก็จะมีหลากหลายครับตลาดนี้มีทั้งเสื้อผ้าของกินนะครับ บางซอยก็จะปะปนไปด้วยเสื้อผ้านะครับผมอาจจะไม่เดินเข้าไปนะ เนี่ยของมัน กระจอกกระแจกเราไปดูส่วนที่เป็นของถมแล้วกันนะครับ ส่วนที่เป็นคลองถมก็จะเป็นของเก่าของใช้ในบ้านที่เขา เอามาโละขายนะครับนี่ อะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ โอ้ร้อนจริงๆวันนี้ฝนคงไม่ตกหรอกร้อนมาก ร้อนสุดๆ เพื่อ FC นะครับนี่ ครับเดี๋ยว ไปดูทางโน้น นี่ก็จะเป็น ส่วนของขยะไฮโซนะครับ ขยะไฮโซของแท้ เป็นขยะของ คนรวยนะครับแต่ว่าเป็น ขุมทรัพย์ของ คนที่มีรายได้น้อยนะครับ เขาเรียกขยะไฮโซนะ <laughs> มีสารพัดเลย นะครับแล้วแต่จะรื้อจะค้นนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทนะครับโซฟาเตียงตู้นอนของแต่งบ้านอะไรเงี้ย เขาพูดง่ายๆเขาเอามาขายทุกอย่างนะ ก็เลยต้องเรียกว่าขยะไฮโซนะครับ คือคนที่เป็นไฮโซเขาไม่เอาแล้ว ก็เป็นมือสองของเรานะครับ มาวันนี้น่าจะไม่ตกนะครับฝน โอ้ดูคนนะครับคนเยอะนะ เนี่ย ตู้ลำโพงก็มีอยู่นะ ไป เดินต่อไปนะครับ เดี๋ยวเย็นๆก็รับชมไลฟ์สดนะครับผมจะไลฟ์สดทางเพจนะครับ ก็สามารถรับชมได้ทั้งเพจและก็ YouTube นะครับ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ครับเดินมาอีกซอยหนึ่งนะครับคือมันหลายซอยมากๆนะครับซอยนี้ก็จะมี ทั้งของเก่าแล้วก็เสื้อผ้าปนๆกันไปนะ ของราคาถูกของไม่แพงนะครับตลาดนี้ก็มาเดินได้นะครับผมมาวันอาทิตย์นะครับ วันนี้อาจจะเดินไม่ค่อย ระบุร้านสักเท่าไหร่นะ เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปแวะหาปานัด อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ ดอกลำโพงก็มีนะครับนะ แอมรถยนต์นะครับฝั่งโน้น นี่อันนี้เขาซื้อเครื่อง ครีมพวกเครื่องมือช่างนะครับ พวกครีมพวกขวานต่างๆนะครับ อุปกรณ์รถยนต์แอมรถยนต์ ดอกลำโพงนะครับ พระเครื่องตุ๊กตานะครับ โอ้เยอะคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ 4-5 โมงวันนี้ฝนไม่ตกด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูส่วนอื่นก่อนนะครับ